การปิด ตัดไฟ การตัดไฟนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทางฝั่งกัมพูชาเขาก็มีการเคลื่อนไหวอย่างเมื่อวานนี้ค่ะที่ด่านปอยเปตฝั่งกัมพูชาภายหลังจากกัมพูชาเปิดด่านไปแล้วตอนช่วงประมาณสัก9 โมงใช่ไหมคะเราก็ได้เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าฝั่งกัมพูชาค่ะมาทำการตัดสายส่งกระแสไฟฟ้าจากไทยจากนั้นเนี่ยก็ทำการต่อกระแสไฟฟ้าที่สั่งซื้อมาจากเวียดนามค่ะเข้าสายส่งเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าระบบของฝั่งปอยเปตทดแทนก็เลยทำให้ในช่วงเวลาการสับเปลี่ยนเนี่ยมีไฟดับไปประมาณสัก 20 นาที นี่ก็เป็นภาพที่มีการถ่ายเอาไว้แล้วก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลทำให้เห็นวิธีการทำงานนะคะในช่วงเวลานั้นในการสับเปลี่ยนจากไฟไทยเป็นไฟเวียดนามเอามาใช้ในปอยเปตกัมพูชานะคะแต่ก็มีเสียงสะท้อนมาจากชาวกัมพูชาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าพอเวลาตัดไฟเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าเป็นจากฝั่งเวียดนามแล้วเนี่ยชาวกัมพูชาในฝั่งปอยเปตค่ะเขาก็บอกว่ากระแสไฟฟ้าไม่สม่ำเสมอเลยนะคะทำให้บางพื้นที่ในเมืองปอยเปตค่ะมีไฟฟ้าติดติดดับดับบางพื้นที่ไฟตกหนักเลยค่ะจนไม่สามารถใช้เครื่องไฟฟ้าได้ตามปกติทำให้ประชาชนตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนแต่ถ้าหากว่าลงใต้ไปดูชายแดนไทยกัมพูชาในฝั่งจังหวัดตราดกันบ้างนะคะทางผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราดนายโสพลยนต์จอหอก็บอกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำสัญญาขายไฟฟ้าให้กัมพูชา โดยกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานเป็นผู้บริหารจัดการซึ่งอยู่ตรงที่จังหวัดเกาะกงค่ะมีพื้นที่ติดกับคลองใหญ่จังหวัดตราดทำสัญญาซื้อขายครั้งแรกเมื่อกันยายนปี
ปัจจุบันก็มีการซื้อขายปกติ
40 ระยะเวลา 10 ปี 6 เมกะวัตต์
ซื้อขายปกติ
เมื่อครบสัญญา
ตัวสัญญาเนี่ยเราทำกันมาตั้งแต่
10 ปีจะต่อสัญญาปีต่อปีเรื่อยมาจนกระทั่งปี 56 กัมพูชาขอซื้อไฟฟ้าเพิ่มจาก 6 เมกะวัตต์เป็น 10 เมกะวัตต์นะคะเนื่องจากว่ามีการใช้ไฟมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังซื้อไฟฟ้า 10 เมกะวัตต์จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะค่าเฉลี่ยใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 6-7 เมกะวัตต์ก็คือใช้ไฟฟ้าใกล้เคียงกันกับที่เกาะกูดที่มีบ้านเรือน 2,085 หลังนะคะแล้วก็การไฟฟ้ามีรายได้ต่อเดือนประมาณ 15 ล้านบาทค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจากมาตรการที่ทางฝั่งกัมพูชาบอกตัดไฟ ตอนนี้ในฝั่งที่เกาะกงจังหวัดตราดยังไม่ได้มีมาตรการหรือว่าพบการตัดไฟณเวลานี้นะคะแต่ว่าการไฟฟ้าของไทยเราเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วค่ะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการจำหน่ายไฟฟ้าอย่างฝั่งกัมพูชาเนี่ยมี 3 จุดด้วยกันก็คือที่บ้านท่าเส้นตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองตราดนะคะตรงข้ามกันกับที่บ้านซองกลมทะเมยในตำบลธมดาอำเภอเวลเวียงในจังหวัดโพธิสัตว์ค่ะมีอยู่ที่บ้านเขาวงตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่ของตราดก็ตรงข้ามกันกับที่ตำบลปากคลองอำเภอมณฑลสีมาจังหวัดเกาะกง จุดที่ 3 คือที่บ้านมะม่วง ตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่ตรงข้ามกันค่ะ กับบ้านพนมบวยโรยในจังหวัดพระตะบองนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งตัดไฟไปยังเกาะกงยังใช้ไฟตามปกติ แต่ถ้าหากว่ามีคำสั่งในการตัดไฟทางการไฟฟ้าบอกพร้อมจะตัดให้ทันทีนะคะ เรื่องของรายได้เนี่ยการไฟฟ้าก็ไม่ได้กังวล หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการที่จะขาดรายได้ ในส่วนที่กัมพูชาเคยซื้อไปก็คือ 15 ล้านบาทนั่นเองค่ะ
ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทุกด่านพรมแดนหรือชายแดนที่เรามีกับกัมพูชาประเทศไทยไม่เคยตัดไฟกัมพูชานะฮะสิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้คือกัมพูชาเขาขอสลับสายเองเขาขอตัดเองเขาช่วงชิงนะฮะว่าเขาขอไม่ซื้อไฟจากประเทศไทยเองเช่นเดียวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
สินค้าก็เหมือนกันที่สมเด็จฮุนเซนบอกว่าจะไม่ขอซื้อจากประเทศไทยจะห้ามคนกัมพูชามาซื้อสินค้าจากประเทศไทย
ค่ะ เราก็ยังซื้อให้เขาเราส่งให้เขาเพียงแต่เขาอะไม่ซื้อเขาไม่เปิดเอง
ครับก็เมื่อวานนี้ที่เราเห็นเนี่ยมีการไปบำรุงขวัญคนในพื้นที่ทหารชายแดนในฝั่งของกัมพูชาเนี่ยถังพลาสติกที่คุณซื้อไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่อยู่ในถังนะฮะอาหารสำเร็จรูปที่อยู่ในถังแม้แต่ข้าวสารหรือหลอดไฟเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตราภาษาไทยทั้งนั้นเลยนะฮะต้องบอกอย่างนี้ประกาศอย่างนี้ประชาสัมพันธ์อย่างนี้แล้วกันนะครับ
เออ